لا إله لا إلا الله لا إله إلا الله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم <coughs> الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم รับบิชรอฮลีซาดรีวายซิรลีอัมรีวะฮฺลุล้อกฺดะตันมิลิซานียัฟกะฮูกาวลีอัมมาบัาดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ รางดีรางลายที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติของคนอาหรับในยุคยาฮิดียะที่เกี่ยวข้องกับเดือนซอฟัตนะครับอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมีตัวบทหลักฐานบทอื่นๆอีกที่ท่านนาบีได้พูดถึงความสกรปรกของรางดีรางลายความสกรปรกของคนที่ไปเชื่อถือโชครางสกรปรกถึงขั้น คนผู้นั้นตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺสุบฮานะฮวตาลาดังที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าทนมีย้ำนะครับอตติยรตุชิรกุลการยึดถือรางดีรางร้ายเนี่ยเป็นชีริกต่ออัลลอฮฺสุบฮานะฮวตาลาแล้วก็ไอารางดีรางร้ายเนี่ย <c oughs> ผมว่ามันอยู่ในสังคมของคนทุกยุคทุกสมัยที่ไปเชื่อหลงไปเชื่อกันแบบนั้น นอกจากผู้ที่มีอีมานที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานาะฮูวตาลาเท่านั้นที่จะหลีกพ้นออกจากการไปยึดถือเรื่องรางดีรางร้ายบางคนไปยึดรางดีรางร้ายจากไอ้ต้นว่านต้นสุปรโชคบางต้นวาน่นนวานนั่นว่านนี้บังเอิญคนอื่นเขาเอาไปปลูกแล้วดอกมันออกสีดอกสีทิศแต่ตนเองมาปลูกแล้วใส่ปุ๋ยเยอะหน่อยโอ้โหดอกมันออกมาทั้งหมด6ทิศหรือ8ทิศ โอ้โหรางดีเนี่ยไปเชื่อถืออย่างนี้เนี่ยเป็นชีริกต่ออัลลอฮ์สุบฮานะหัวตาลาเป็นต้นก็เป็นผลพวงมาจากการไปเชื่อถือโชครางของเดือนสอฟัตแล้วก็เชื่อกันสืบต่อมานะครับยุคแล้วยุคเล่ามาถึงยุคของเราก็ยังมีการเชื่อถือกันแบบนี้เอาวันนี้มาดูฮะดิษต่อนะครับ <c oughs> อานิบเนกูบัยซะรดิยัลลอฮุหญู قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم الأنياف والتيار والترك من الجبتي ال เป็นฮ ادي ที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอบูดาวูดวพี่น้องครับท่านนบ,บีพูดถึงสามรายการว่าเป็นชีริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าอยู่ในสถานะเดียวกับการบูชารูปเจวิต มีอะไรบ้างอัลิยาฟาอิยาฟาเนี่ยมันแปลว่าการไล่นกซัจยรุตต้อยดีวัตตาฟาอุลบิหากามากาเนติละรบตาฟาลูหูก็คือการไล่นกนกมันเกาะอยู่ดีๆนะครับบางพวกก็จับนกมาแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นไปโยนขึ้นไปข้างบนถ้ามันบินขวาอ๋อรางดีถ้ามันบินซ้ายรางลายก็ยึดถือโชครางจากนก แต่วิธีตรงนี้อาจจะแตกต่างจากวิธีแรกก็คืออาหรับในยุคยาฮิลียาเช่นเดียวกันนกเนเวลามันอยู่ในพื้นเนี่ยอยู่กันเลยหลายตัวเนี่ยก็เอาหินขว้างเพื่อที่จะไล่ให้มันบินพอนกฝูงนั้นเนี่ยบินขึ้นไปแล้วปั๊บดูส่วนใหญ่ถ้าส่วนใหญ่มันบินไปทางขวาโอ้รางดีถ้าส่วนใหญ่นกฝูงนั้นบินไปทางซ้ายอ๋อรางร้าย หรือบางพวกก็เชื่ออย่างนี้เชื่ออย่างนี้ถานกฝูงนั้นถูกไล่ถูกต่อเพิ่ถูกเอาหินคว้างแล้วมันบินนะครับสูงขึ้นไปแล้วก็หนีหายไปเลยไอเน,นี่ยเขาถือว่าลางดีแต่ถ้านกบินขึ้นไปแล้วแล้วก็บินลงมาเกาะในสถานที่ถัดไปไกลไปก่อนนั่นสักหน่อยหนึ่งอันเนี้ยเขาถือว่าลางร้ายนกไม่บินขึ้นข้างบน,น,นในทํานองนี้ นะการกระทําอย่างนี้เขาเรียกว่าการไล่นกเพื่อเสี่ยงโชคลางมินัลยิปติมันเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในสถานะเดียวกับการบูชารูปปัน้นอัตตียรอ้ออันนี้รู้แล้วตั้งแต่ตอนต้นแล้วเตียรร้อแปลว่าการเชื่อถือโชครางด้วยการให้นกเนี่ยบินถ้าบินขวารางดีบินซ้ายรางร้ายแล้วก็ยึดถือกันไปแบบนั้น ต่อไปอัตตรุรูกูอัตตอรูกูเนี่ยคือการสัมผัสนะการตีด้วยไม้เท้าเพื่อที่จะดูโชครางตียังไงเนี่ยผมก็พยายามที่จะอ่านนะแต่ก็ไม่ได้รับคำอธิบายนะครับเขาอ,อธิบายอย่างนี้อัตดอร์บบิลาอัลสอคือการตีด้วยกับไม้เท้าหรือการสัมผัสด้วยไม้เท้าที่จะบ่งบอกว่าอันเนี้ยรางดีหรือราง้ายสรุปง่ายๆพี่น้อง ทั้งสอย่างเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ต้องการที่จะรับรู้ว่าตัวเองเนี่ยสถานะตรงนั้นอยู่ในความโชคดีหรือโชคร้ายอยู่ในรางดีหรือรางได้โดยการใช้นกเป็นตัวช่วยโดยการไล่นกเป็นตัวช่วยโดยการใช้ไม้ทพจน์เนี่ยเป็นตัวช่วยท่านอบีบอกวา่าถ้าไปยึดถือแบบนี้นะมินายิปติถือว่าอยู่ในสถานะเดียวกับการบูชาสิ่งที่เป็นจเจวิต บูชาสิ่งที่เป็นรูปปั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺสุบฮานะหัวตาลาทุกท่านครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนาบีได้บอกเอาไว้เอ้แล้วมันเกี่ยวข้องกับเดือนซอฟัรอย่างไรก็เกี่ยวสิครับเกี่ยวตรงที่อาหรับเขายึดถือว่าเดือนซอฟัรเป็นเดือนแห่งความโชคร้ายเป็นเดือนแห่งความซวยดังที่ผมเคยย้ำมาโดยตลอด ถ้าไปยึดถือว่าเดือนสอฟาตเป็นเดือนแห่งความอับโชคเป็นเดือนแห่งความโชค้า้เป็นเดือนแห่งความซวยเราก็อยู่ในสถานะเดียวกับผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์หรืออยู่ในสถานะเดียวกับผู้ที่บูชาเคารพพักดีรูปปัน้นอามาดูต่อพี่น้องครับท่านนาบีมลลูฮัมมัดสุลลัลฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอย่างนี้นะครับเป็นฮะดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ใครไปยึดถือโชคราง หรือใครไปรเผชิญกับเหตุการณ์หนึ่งที่ถือว่าเป็นรางร้ายแล้วทำให้เขาต้องกลับมาสู่บ้านไม่ไปทำภารกิจที่ตั้งใจเอาไว้จะไปค้าขายโอ้ไม่ไปแล้วต้องกลับมาที่บ้านจะไปธุระข้างนอกไม่ไปแล้วต้องกลับมาอยู่ที่บ้านจะไปซื้อของไม่ไปแล้วต้องกลับมาอยู่ที่บ้านถ้าต้องกลับมาอยู่ที่บ้านอันเนื่องมาจากสถานการณ์แห่งความรางร้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นคนคนนั้น ถากลับมาสู่บ้านไม่ดำเนินการกิจดังที่ตั้งใจเอาไว้คนคนนั้นตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์สุบฮานะฮุตาลาด้วยตัวบทหลักฐานตรงนี้พี่น้องท่านนาบีมุฮัมมัดสลุลลัลฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนอย่างนี้มันรัดดัตฮูอัตติยร์มินฮาจตินฟะกัดอัชรกะผู้ใดก็ตามแต่ที่ ไปเจอเหตุการณ์ที่เขายึดต,ตัวมันเป็นรางร้ายเกิดขึ้นแล้วทำให้เขาเนรตื่นตระหนกจนกระทั่งกลับมาสู่บ้านไม่ไปทำภารากิจดังที่ตั้งใจเอาไว้ฟกอดะอัชรอกะคนคนนี้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์สุบฮานะหัวตาลาแล้วกอลูยารอซูลลอฮ์เหลบรรดาสหาบ้านแน่นอนอย่างยิ่งก็คงจะมีคนทำผิดก็คงจะต้องมีคนถลำตัวไปทำแบบนี้ แล้วก็ต้องการจะทราบบ่แล้วทางแก้มันคือยังไงอะ่ะทางแก้จะแก้ยังไฟงฟามากัฟารตูดาลิกการไถ่โทษในเรื่องนี้ต้องทำอย่างไรบ้างก็แปลว่าในหมู่ของสฮาบะมีบางคนเหมือนกันพอร,รับอิสลามเรียบร้อยแล้วก็ดันไปหวาดหวั่นต่อลางร้ายที่มันเกิดขึ้นต่อหน้าแล้วก็ทำให้ไม่กล้าที่จะออกไปดำเนินภารกิจดังที่ตั้งใจเอาไว้ก็เลยต้องกลับมาที่บ้าน พอไปถามท่านรอซูลสุลลาะของอัลเลฮิวะซัลลัมท่านรอท่านรอซูลบอกว่ามันรัดดัตฮูอัตติยาล็อมินฮาจิตินฟะกอดอัชรอกะใครก็าาตามแต่ที่ลางร้ายทำให้เขาต้องกลับมาสู่บ้านไม่ดำเนินการต่อในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้คนคนนี้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ท่านอบ,บีบ,บอกอย่างนี้ปั๊บเหล่าบรรดาสัฮาบก็ตกใจเนีาา่ยยาโรซูลุลลฮ์แล้วคนที่ผิดพลาดไปแล้วจะมีจะมีการไถ่โทษอย่างไรในเรื่องนี้ สำนวนตรงนี้บ่งบอกให้รู้เลยว,ว่าอ๋อเลาบรรดาสาบาก็มีเหมือนกันในการที่จะปฏิบัติตัวในลักษณะที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของรางดีราง้ายฟะกอไลลอซูลลอฮิศซาลลอลอฮัอะลัยฮิวาซัลลัมท่านรอซูลส็าลลลลอฮุอะลัยฮิวาซัลลัมก็ได้กล่าวอย่างนี้นะอย่ากูลูอะฮะดูฮุมให้คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านให้ขอดูอาแบบนี้ ก็ดูอาก็คล้ายๆกับต้นที่ได้เคยนําเสนอกับพี่น้องไปแล้วแต่มันมีหลายํำนวน,ว,นวันนี้เอาไปอีกํำนวนหนึ่งถ้าขอดูอาบทนี้แล้วอัลลอฮฺทดุลิลล้อัลลอฮฺจะโปรดปานทําให้ความผิดที่มันเกิดขึ้นกับตัวของเรากับจิตใจของเราในการที่เราไปหวาดวันต่อลางร้และทําให้เราต้องกลับมามานอนพักที่บ้านไม่ดําเนินภารกิจดังที่เราได้ตั้งใจเอาไว้เนี่ยนะตรงนั้นเป็นความผิดแล้วจาา่ายค่าไถ่โทษหรือว่า จะทําภารกิจอันใดที่จะเป็นการไถ่โทษในเรื่องนี้ท่านนาบีก็ชักให้ขอดุอาบทนี้นะครับอัลลอฮุมะลาขัยรออิลลาขัยรุกะวะลาดายรออิลลาดายรุกะวะลาอิลาฮะกอยรุกะเพราะบางบทเนี่ยตอนท้ายก็บอกว่าให้ hey, อ่านวลาฮ์ฮาลาวะลากูวอัตอิลลาบิกะ แต่สำนวนของดุอาบทนี้บอกว่าวะลาอิลาฮะกอยรุกะสั้นกว่าเอาอ่านอีกเที่ยวนึงพี่น้องอัลลอฮุมะลาคอยระอิลลาคอยรุกะวะลาตายระอิลล่าตายรุกะวะลาอิลาฮะกอยรุกะการอุอาบทนี้ละมันเป็นสิ่งที่จะทําให้ความผิดต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากการที่เรามีใจหวาดวันกับลางร้ายที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เราต้องกลับมาบ้านไม่ดำเนินภารกิจต่อตรงนี้เป็นความผิด แก้ได้ลบล้างความผิดได้ดูอาบทนี้นะครับโอ้เออร์ไม่มีความดีอันใดเกิดขึ้นนอกจากความดีที่จะมาจากการกำหนดของท่านไม่มีลางร้ายลางดีอันใดนอกจากสิ่งที่จะเป็นการกำหนดที่มาจากท่านไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ท่านนี่แหละความหมายของดูอาบทสั้นๆบทนี้ดังนั้นเราต้องพยายามปกป้องตัวของเรานะ ให้พ้นจากเรื่องของการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์สุบฮานะหัวตาลาเดี๋ยวครั้งต่อไปนี่พี่น้องจะได้นำเสนอให้พี่น้องได้รับทราบถึงเรื่องราวต่างๆที่คนเขาทำกันนี่แหละในสังคมของเราเนี่ยมีแล้วในอาหรับในประเทศเยเมนเนี่ยก็มีการทำแบบนี้ในอาหรับที่มันงมงายในซีเรียที่มันเป็นผู้ที่ไม่ยึดถือต่อหลักฮะดีษ ไม่ยึดถอดไม่ยึดถือต่ออัลกุรอานของอัลลอฮ์สุบฮานะฮัวตาลาก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆแห่งความงมงายแห่งความโฉดเคาราปฏิบัติกันซึ่งถือว่าเป็นการอุตริขึ้นมาในาศาสนาของอัลลอฮ์สุบฮานะฮัวตาลาเห็นนะผลพวงแห่งการเชื่อถือผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของเดือนสอฟัรส่งผลให้มันงอกออกมาซึ่งการอุตริกรรมในาศาสนาของอัลลอฮ์สุบฮานะฮวตาลาอย่างมากมายทีเดียว ถ้าเราไม่เรียนเนี่ยพี่น้องเราก็จะไม่รู้เหมือนดังที่เราคุยกันในเรื่องของวันอาชุรอคุยกันในเรื่องของเดือนมมฮัรรอมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะพี่น้องเราคุยกันแล้วพี่น้องบางคนพิ่งจะถึงบางอ้อว่าโอ้มันมีความละเอียดอ่อนขนาดนี้เลยหรือเราไม่รู้แล้วเราก็ไปทําตามสิ่งต่างๆที่ปู่ย่าตาย,ายายได้ทํากันมาตรงนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่จะนําพาเราไปสู่ความผิด แล้วความผิดตรงนั้นเนี่ยบางทีถึงขั้นตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺสุบฮานาหัวตาลาดังนั้นเราขอบคุณอัลลอฮฺสุบฮานาหัวตาลานะพี่น้องขอดูอาร่วมกันให้สถานีโทรทัศน์ไวชแนลได้อยู่กับเราไปเป็นระยะเวลานาน,านๆไปจนถึงวันกิยามาฮได้ยิงดีเลยทัมดูดลิลละเราจะได้มีที่พึ่งฟังข่าวก็เป็นข่าวที่กันกรองมาแล้วฟังข้อมูลต่างๆก็มาจากกีตาบุลลอ์และสุนนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่อุลมามะในช่องนี้พยายามที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้ปกป้องตนเองให้พ้นจากชีริกปกป้องตนเองให้พ้นจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮุวาตาลานะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเดือนสอฟาตนะครับอินชาอัลลอฮฺยังมีต่อเพื่อที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับถึงเหตุการณ์ที่ผู้คนไปนําเอาสิ่งที่เป็นอุตริกรรมต่างๆมาปฏิบัติกันในเดือนสอฟาต ซึ่งเป็นเดือนที่อาหรับในยุคงมงายเขาเชื่อถือว่าเป็นเดือนแห่งความอับโชคเป็นเดือนแห่งความโชคร้ายนะครับอินชาอัลลอฮ์ครั้งต่อไปจะได้พูดคุยกับพี่น้องถึงการละหมาดชนิดหนึ่งที่ไม่มีในอิสลามการละหมาดชนิดหนึ่งที่ไม่มีในอิสลามที่คนได้อุตริขึ้นมาแล้วก็เอามาทํากันในช่วงของเดือนสฟัตอ้างว่าทาแล้วมันจะได้มีแต่โชคดีโชครายจะไม่เกิดขึ้นนี่แหละเห็นไหม พอผลว่าผลจากการเชื่อถือว่าเดือนซอฟัตเป็นเดือนแห่งความโชคร้ายมันก็จะอุบัติสิ่งต่างๆที่เป็นบิดาขึ้นมาทําแล้วก็อ้างทึกทักกันว่าจะทําให้ตัวของเราเนี่ยพ้นจากความโชคร้ายอินชาอัลลอฮ์นะครับในครั้งต่อไปเราจะได้มาเรียนรู้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เป็นบิดาที่คนคนทั้งหลายที่ไม่รู้ไม่ยึดหลักของกิตาบุลล้อเลซุนนะเขาไปเอาสิ่งที่มันเหลวไหลงมงายเหล่านั้นมาปฏิบัติในเดือนสอฟัตวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.